เรื่องของระบบการคัดกรองขยะหรือว่าการกำจัดของเสีย ที่ประเทศไต้หวันเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับการกล่าวขานนะคะว่าสามารถทำได้สำเร็จในความที่เป็นเกาะมีพลเมืองหนาแน่น แต่ว่าสามารถที่จะรณรงค์ให้ประชาชนคัดกรองคัดแยกขยะ และน่าจะเป็นต้นแบบให้กับหลาย ๆ ประเทศได้ ขั้นตอนที่เกิดขึ้นในไต้หวันทำกันอย่างไร ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
เมื่อเดินไปตามท้องถนนทั่วไปหรือตามพื้นที่สาธารณะทั่วกรุงไทเปพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ปลอดขยะแม้ว่าจะมีถังขยะไม่กี่แห่งตามพื้นที่ใหญ่ๆก็ตาม อย่างเช่นตามตลาดสดมีร้านค้าหลายแห่งวางของเต็มพื้นที่แต่กลับพบว่าไม่มีการทิ้งขยะหรือว่าสร้างสิ่งปฏิกูลรอบๆส่วนพื้นที่สาธารณะย่านธุรกิจกลางกรุงไทเปแห่งนี้มีผู้คนพลุกพล่านตลอดทั้งวันแต่กลับพบว่ามีการทิ้งขยะน้อยมาก
就是不会制造台湾的
เอ็ดวาร์ดพนักงานห้างสรรพสินค้าบอกว่าคนไต้หวันจะปลูกฝังการรักษาความสะอาดของพื้นที่สาธารณะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างคนที่สูบบุหรี่จะพกกระเป๋าหนังติดตัวเพื่อเก็บเศษก้นบุหรี่ไปทิ้งที่บ้านหรือที่ทำงาน
垃圾的脏乱。嗯。
เมื่อเดินไปที่ตลาดถงหัวช่วงเวลาประมาณหัวค่ำจะเริ่มเห็นร้านค้าหลายแห่งนำขยะแยกเป็นถุงต่างๆออกมาวางไว้ตามหน้าบ้าน ให้ทางเทศกิจเก็บเป็นเวลาตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง และ 4 ทุ่มครึ่ง ยกเว้นวันพุธและวันอาทิตย์ บางครั้งก็จะเห็นคนไต้หวันขมักเขม้นกับการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง
ที่ไต้หวันนะคะเรื่องของการคัดแยกขยะก็จะมีจุดเด่นเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าเขามีกฎระเบียบเคร่งครัดนะคะในการที่จะแยกขยะในแต่ละบ้านค่ะอย่างเช่นช่วงกลางวันค่ะเราจะไม่ค่อยเห็นถังขยะวางอยู่ตามริมถนนหรือว่าตามหน้าบ้านนะคะแต่ว่าจะมีกฎข้อหนึ่งค่ะนั่นก็คือการเอาขยะที่แยกแล้วจากบ้านมาวางไว้ที่หน้าบ้านเวลา1 ทุ่มนะคะซึ่งก็จะมีทางเทศกิจหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยมาเก็บขยะทุกวันนะคะตัวอย่างอย่างเช่นการเก็บขยะในคืนนี้ค่ะก็จะมีการแยกขยะอย่างชัดเจนนะคะว่าขยะประเภทไหนควรที่จะเป็นรีไซเคิลหรือว่าประเภทไหนที่จะควรที่จะนำไปทิ้งหรือว่ากำจัดเลยค่ะอย่างเช่นที่คุณลุงคนนี้ทำอยู่นี้ค่ะ
ก่อนนำขยะไปวางไว้หน้าบ้านต้องคัดแยกขยะให้ชัดเจนตามกฎหมายโดยเฉพาะขยะรีไซเคิลหรือขยะเปียก
บ้างอะค่ะ
คือเขาไม่รวมกันนะคะคือเขาเอาแบบเป็นพวกพลาสติกพลาสติกก็คือพลาสติก แก้วแก้วก็คือแก้วต่างหากเนี่ยแล้วก็ พวกผลไม้หรือว่าผักเนี่ยนะคะเขาแยกเป็นแบบ ไม่รวมกันนะคะ
ไต้หวันมีกฎหมายเคร่งครัดเรื่องการทิ้งขยะหากทางเจ้าหน้าที่พบว่ามีการทิ้งขยะตามพื้นที่สาธารณะจะถูกปรับหลายพันเหรียญไต้หวันหรืออย่างน้อย 1,000 บาท ขยะรีไซเคิลต้องใส่ถุงที่ทางเทศกิจจัดเตรียมไว้ให้ หากแยกขยะผิดประเภทหรือไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกปรับเช่นกัน ไต้หวันเป็นประเทศที่ตื่นตัวด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน เห็นได้จากหลายองค์กรในไต้หวัน อย่างมูลนิธิฉือจี้ที่มีจิตอาสาหลายกลุ่ม บางคนมีฐานะดีไปช่วยคัดแยกขยะ
曼谷志工邀约韩洒村居民每周一天一同做环保，居民踊跃参与。
ทำให้บางปี ลดการใช้กระดาษ เทียบเท่ากับการตัดต้นไม้ถึง
有民众因为上班无法前来，左邻右舍来帮忙。
1ล้านตัน โรงงานแต่ละแห่งมีรายได้จากการขายขยะหลายแสนบาทต่อปี ส่วนมูลนิธิกว้านตู้
68 岁的阿嬷平常靠摆摊为生，家里有部三轮车，帮着大家把回收送到环保站，
แปรรูปเป็นใยสังเคราะห์ผลิตเครื่องนุ่งห่ม ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และพื้นที่ภัยพิบัติ ตัวอย่างเช่นการช่วยเหลือชาวญี่ปุ่น
更带着智能障碍的儿子一同做环保。
ที่ประสบภัยคลื่นยักษ์สึนามิในปี 2011
另一头的乐达对于泰式按摩有兴趣，
มูลค่าของขยะเหล่านี้
一看到这本书如获至宝。
นอกจากจะสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจแล้ว รายได้บางส่วน
书本遇到知音，有了再利用的价值；垃圾遇到慈济人，变成有用的物资。
ถูกนำไปดำเนินการเพื่อสิ่งแวดล้อม หรือนำขยะใช้เพื่อการบำบัด และฝึกจิตใจคนไต้หวันให้เห็นคุณค่าของตัวเอง
透过做环保，居民用鼓掌的双手爱护地球。
จากการทำประโยชน์ให้กับสังคม
大爱新闻真善美志工桑瑞莲、苏伟泰国报道。
มณีนาฏอ่อนพันนา ไทยพีบีเอส รายงาน